ปัญหาหนึ่งที่จีนเนี่ยเจอเลยนะครับคือการขยาย infrastructure ที่ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ใช้เงินมหาศาล เราเห็นบริษัทที่ขยายไอ้นี่แหละเกาเทียเนี่ยถ้าทุกคนไปที่จีนคุณจะได้ใช้หน่อยในเกาเทียเนี่ยเกาเทียคือไอ้รถไฟความเร็วสูงที่มันแบบวิ่งข้ามเมืองกันนะถ้าอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยคุณก็ต้องไปนั่งเกาเทียนะหงเฉียวนะหงเฉียวก็เป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นสถานีใหญ่นะแล้วก็ทุกๆคนเวลาตรุษจีนอะไรก็ตามที่แบบช่วงกลับบ้านเนี่ยสื่อเองเนี่ยชอบไปถ่ายรูปนะคนขวักไขว่แบบแน่นสนามแน่นอะไรแน่นสถานีรถไฟไอเกาเทียเนี่ยก็ที่หงเฉียวเนี่ยแหละ ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมายอมรับเลยนะครับว่าคนมันไม่เดินทางคนมันไม่เดินทางแล้วก็จำนวนคนเนี่ยมันหายไปเยอะ คือนโยบายของไอเกาเทียเนี่ยคือเขาลงทุนค่อนข้างเยอะนะเมกะโปรเจกต์คุณคิดดูเดี๋ยวสร้างไอ้รถไฟความเร็วสูงแบบนี้ทั่วประเทศจีนมันเยอะนะแต่ยังไม่ได้ครอบคลุมอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเมืองหลักๆเนี่ยก็วิ่งกันได้แล้วนะฮะคอนเซปต์ของเขาก็คือการเก็บค่าเดินทางที่มันถูกหน่อย เพื่อให้คนชั้นกลางแล้วกันไม่ถึงกับล่างนะเพราะว่ามันก็แพงเหมือนกัน มันไม่ถึงกับเครื่องบินนะไม่ถึงกับใช้บริการเครื่องบิน แต่ว่ามันก็น้องๆกันนะในบางเวลาที่มันช่วง peak time เนี่ยราคามันก็พุ่งสูงไประดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นชนชั้นกลางถึงชั้นสูงที่พอจะใช้ได้นะแต่แบบไอ้แบบไม่มีจะกินเลยมานั่งเนี่ยมันก็คงจะนั่งไม่ไหวมันก็แพงอยู่เหมือนกัน ทีนี้นโยบายของการเก็บค่าเดินทางที่มันถูกๆเนี่ยมันดูเหมือนจะเริ่มหมดไป เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบริษัทที่ operate อยู่ตัวนี้เนี่ยมันขาดทุนนะครับเนี่ยในข่าวเนี่ยเขารายงานถึง debt balloon นะตอนนี้หนี้สะสมเนี่ยไปถึง 800 โอ้มันเยอะว่ะ 859 BN นะฮะ billions ดอลลาร์สหรัฐนะโอ้มันหนักนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้ไอ้พวกค่าเดินทางอันนี้มาผ่อนจ่ายอะไรเงี้ยปรากฏว่าก็มาประสบปัญหาโควิด -19 อีกนะฮะพอโควิด -19 เสร็จเนี่ยทางบริษัทเขาคงคิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาหรอกนะเพราะเดี๋ยวพอหลังจากโควิด -19 คนก็กลับมาเดินทางเหมือนเดิมแล้วก็เก็บค่าเดินทางอะไรได้เหมือนเดิมปรากฏว่าเฮ้ยอันเนี้ยพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปจริงๆนะไม่ใช่แค่ประเทศเราหรือว่าประเทศหลายๆประเทศมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับหลังจากที่ได้หยุดลองลิ้มลองการ work from home นะโควิด -19 มันมีบริษัทบางบริษัท หรือมันมีบางคนไม่กลับมานะไม่ได้กลับมา 100% ที่มันสมัยก่อนที่แบบยังไงยังไงฉันก็ต้องแบกร่างของฉันเนี่ยไปประชุมให้ได้นะหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีการไม่ต้องหลังๆเราก็เห็นอยู่นะมันมีการเปิดรับการประชุมออนไลน์กันมากขึ้น สมัยก่อนนี่ยังไงก็น่าเกลียดนะออนไลน์อะไรเงี้ยเราจะคิดอย่างนี้เนาะน่าเกลียดนะไปประชุมเขาออนไลน์ยังไงก็ต้องนัดเขาให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันคอนเซ็ปต์มันเปลี่ยนนะฮะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยในเกาเทียเนี่ยมันน้อยลงอย่างชัดเจน แล้วก็ทำให้ตอนนี้นะฮะนโยบายล่าสุดของจีนนะฮะในเรื่องของเกาเทียเนี่ยจะมีการปรับแล้วนะปรับค่าเดินทางสูงขึ้นนะฮะงั้นเพื่อนๆ ผมรู้ว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยอยู่ในจีนกันเยอะนะฮะแล้วก็ในรายงานนี้มีใครฟังจากเมืองไหนกันบ้างนะฮะส่วนใหญ่จะตื่นสายกันคนอยู่จีน เราเล่นนะก็น่าจะทำงานกันอยู่เพราะเร็วกว่า1ชั่วโมงนะครับก็ส่วนใหญ่จะเดินทางบ่อยนะใช้เกาเทียบ่อยเวลาเดินนะอยู่เจ้อเจียงเนี่ยคุณอยู่เซี่ยงไฮ้เนี่ยคุณไปหางโจวซูโจวหรือแม้กระทั่งไปอี้วูเนี่ยมันก็ง่ายนะฮะหรือลงมาหนิงปัวก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกมันไม่ถึงกับต้องไปจ่ายค่าเครื่องบินเครื่องบินนี่มันลำบากเช็คอินโหลดกระเป๋านะหัวท้ายลงช่งเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เร็วกว่าเท่าไหร่นะถ้าเกาเทียได้ก็เกาเทียแต่ถ้ามันแบบไกลจริงๆนะถึงขึ้นบินถึงจะคุ้มนะฮะถ้ามันแบบระยะแถวๆนั้นเนี่ยผมว่าเกาเทียดีกว่านะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะก็คือต่อไปนี้กำลังจะเริ่มขึ้นค่าโดยสารแล้วนะจ๊ะนะฮะคนที่ <laughs> อยู่แถวๆนั้นนะผมรู้ว่าอยู่หลายคนก็ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน